ตกใจหมดเลยใครวายวะ
เลี้ยงขี้ไก่
มองตรงไหนขี้ไก่ ตรงไหนขี้ ตรงไหนขี้ไก่อะ
ไปถ่ายตรงนั้นไปนะในล้อรถอะนอนเฝ้าอยู่เลย
ลูกไก่อยู่ในล้อรถในท้องมันอีก
ในท้อง
กัด กัด กัดทิ้งไว้2ตัวอยู่ในท้องอีก2ตัว
นี่เราดูในท้องมันดู นั่นแหละดูดิ นึกว่าไม่เห็นเลยนึกว่ามันไม่มี อะไรอ่ะงูมันอยู่ในท้องมัน ในท้องไก่
อ้าว ไอเหลือมค่ะ
อะไรแล้วว่าแสดงว่ามันสู้เปล่าวะ
ปล่อยแล้วแต่มันเลื้อย โอ้ถอยไป แม่ไก่ดำยังเป็นอยู่เลย